สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิชยาชาตยธรรม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชนะ พานสวัย
วันนี้เราจะมาทำวิทยาศาสตร์เรื่องแรงตึงผิว
ไปดูกันเลยครับ
อันดับแรกใส่นมสด
ลงเทลง
อันดับที่สอง
ใส่ สีผสมอาหาร
ผสมอาหาร อันดับที่สามใส่ยา ล้างจาน
อืม อืม สีมันแตกกระจายเลยครับกระจายเลยครับ
เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมสีผสมอาหารถึงแตกกระจาย เพราะ น้ำยาล้างจาน เพราะนม ประกอบไปด้วยไขมัน และน้ำ น้ำในนมมีแรงตึงผิว
ถึงการทำปีศาจลดแรงตึงผิว
ทำให้สีผสมอาหารแตกกระจาย